เสร็จแล้วตามด้วยต้นหอมกับ มะเขือเทศนะครับ ขยายออกจากกันนะครับ ไม่งั้นเส้นมันติดกันครับผม สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม กับ ittipong Channel ครับผม วันนี้ผมจะพามาทำอาหารบ้านๆนะครับผม ที่หาอยู่ได้ในครัวเราได้นะครับ ในตู้เย็นมีแน่นอนครับผม ไข่ เมนูไข่นะครับ กับวุ้นเส้น คิดดีว่าผมจะทำอะไร ไปดูกันเลยครับ ก็คือผัดไข่ใส่วุ้นเส้น แต่ผมจะมีเนื้อไก่ปนไปด้วยนะครับ เด็กๆชอบนะครับ แล้วก็มีผักกาดขาวนะครับ เขาใช้กะหล่ำแต่ผมเสียกดำใส่ผักกาดขาว แล้วก็ต้นหอมนะครับผม ที่ผมใส่ผักกาดขาวนะครับ เพราะว่าผมไม่มีกะหล่ำนะครับผม ที่จริงเขาก็ใส่กะหล่ำนะครับผม แต่ผมหาผักกาดขาวมาเนี่ยครับ แต่เราใช้ผักกาดขาวเราก็ หั่นเอาตัวแต่ตัวที่มันไม่แข็งนะครับผม เอาแต่ใบมันนะ อ่า นี่ครับ หั่นเอาแต่ใบอย่างนี้ครับ อันนี้ที่แข็งเอา ออกนะครับผม ถ้าเป็นกะหล่ำเราจะหั่นได้หมดเลยนะครับ อันนี้ผมหากะหล่ำไม่ได้ก็เลยต้องใช้ผักกาดขาวนะครับ แก้ขัดไปก่อนนะครับผม ลองทำดูครับเมนูง่ายๆ เราหาจากตู้เย็นเรานะครับผม มีอะไรในตู้เย็นก็จับมาทำเลยครับ สโลแกนช่อง เมนูง่ายๆ หาได้ แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับผม ไม่ต้องชิ้นเล็กนะครับ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวเวลาผัดแล้วมันจะเละไปกับ วุ้นเส้นนะครับ ไหนแล้วเราก็พักไว้นะครับ ต่อไปนะครับ กระเทียมครับที่เราต้องใส่ ผัดนะครับ ให้มันหอม กระเทียมนี้ผมจะใช้ทุบเอานะครับ ใส่สักสามสี่หัวนะครับผม เพื่อความหอม เสร็จแล้วเราก็ลอกเปลือกมันออกนะครับ เสร็จแล้วก็สับนะครับผม สับให้มันเล็กลงนะครับ เวลาเราผัดแล้ว บางคนไม่ชอบกินกระเทียมมันจะได้เล็กไปนะครับผม อ่า จะได้สุกดีด้วยครับ ต้นหอม หั่นเป็นอย่างนี้นะครับ หั่นยาวสักข้อมือนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ เครื่องเราครับผม แล้วก็จะมีหอมใหญ่นะครับ ซอยไว้แล้วนะครับ นี่ใบตั้งโอหรือใบขึ้นช่ายนะครับ ที่จริงต้องมีแครอทด้วยนะครับ มันจะได้สวย แต่ผมไม่มี ผมใช้มะเขือเทศแทนนะครับผม ขั้นต่อไปนะครับ ตีไข่ ตีให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเราก็พักไว้นะครับผม ทีนี้เราไปทำกันครับผม ตั้งกระทะกันครับ ไปครับ พอประมาณครับ กระทะได้ที่แล้วนะครับ ก็เอากระเทียมที่เราสับ ไปเจียวนะครับ ตามด้วยเนื้อไก่นะครับ ให้มีเนื้อหน่อยนึงนะครับผม ผัดเนื้อไก่ให้สุกนะครับ ได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยไข่นะครับ ปล่อยให้มันแห้งก่อนนะครับ แล้วนะครับ เราก็เอาผักลงไปครับ เราก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนึงนะครับ จากสองทัพพีนะครับ ผัดให้ผักสุกนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ตามด้วยวุ้นเส้นนะครับ ครับ ใส่วุ้นเส้นประมาณสัก สองขีดนะครับผม ครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผงปรุงรสดีครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ผงชูรสใส่ไปหนึ่งช้อนกาแฟครับ แล้วเราก็ผัดเลยนะครับ ผัดให้เส้นมันสุกก่อนนะครับแล้วค่อยใส่ ผักอย่างอื่นเติมลงไปนะครับ ตามด้วยซอสหวานนะครับหรือซีอิ๊วดำนั่นแหละครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วตามด้วยต้นหอมกับ มะเขือเทศนะครับ ขยายออกจากกันนะครับไม่งั้นเส้นมันติดกันครับผม ครับ ใบขึ้นช่ายหรือใบตั้งโอ แล้วก็ หอมหัวใหญ่นะครับ เสร็จแล้วครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับอย่าลืมไปดูคลิปต่อไปของผมนะครับ สวัสดีครับ